สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้เราเรามาดูกันนะว่าหน้าไพ่มีอะไรจะบอกกับทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิป วันนี้นะคะพลังงาน energy ของคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยนะ คุณได้ตัดสินใจที่จะตัดจบกับปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าเสียใจในในอดีตมาแล้ว ซึ่งคุณมีความมุ่งมั่นชัดเจนแล้วค่ะที่คุณจะมุ่งหน้าใช้ชีวิตต่อไปนะคะ และในวันนี้นะคะดูเรื่องการงานและการเงินของคุณเนี่ยดูจะมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ การงานหลายผู้หลายคนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังได้เลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเอ่อแล้วก็มีโอกาสที่จะได้มีคนเข้ามาอืมให้ศึกษาดูใจมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะ แล้วคุณอาจจะได้มีการศึกษาความรู้เพิ่มเติมในระดับที่สูงขึ้นไปอีก บางคนมีแพลนที่จะเรียนต่อเพิ่มเติมปริญญาโทปริญญาเอกเลยก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าความคิดอืมภายในใจลึกๆเนี่ยคุณยังคิดถึงอดีตเก่าๆอยู่บ้างเนี่ยมันก็ไม่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของคุณในวันนี้เลยค่ะ ดูแล้วเนี่ยชีวิตคุณของของคุณกำลังไปได้ด้วยดีเลยนะคะกำลังประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานการเงิน ครอบครัวและความรักนะคะ ความรักที่เข้ามาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่คุณกำลังคบหาดูใจด้วยเนี่ยเอ่อมีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้ให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะ มีโอกาสที่จะมีงานเลี้ยงงานฉลองที่เป็นงานมงคลด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ